สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel ครับ อยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับม.4 เล่ม 2 ครับ บทที่ 3 เรขาคณิตวิเคราะห์ครับ อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 3.1.3 ครับ หน้า 217 ข้อ 5 ใหญ่ครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ P เป็นจุดนี้ครับ Q เป็นจุด 14 R เป็นจุดลบ1ลบ1แล้วก็ S เป็นจุดลบ8 1ลบ1เป็นจุดยอดของสี่เหลี่ยมครับ จงหาความชันของแต่ละส่วนของเส้นตรงที่ ซึ่งตัดรูปสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นสามเหลี่ยม 2 รูปที่มีพื้นที่เท่ากัน นั่นแสดงก็คือความชันของเส้นทแยงมุมหรือเปล่า ใช่ปะความชันของเส้นทแยงมุมหรือเปล่าอ่ะเราวาดภาพก่อน นะโอเคไหมเดี๋ยวเราวาดภาพก่อน นะ จะได้ รูป สี่เหลี่ยมอะไรครับ P Q R S ดังนี้ โอเคไหมเราเริ่มพอดครับ อันแรกลบ6 4 P เป็นลบ6 1 2 3 4 5 6 4 1 2 3 4ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้เป็นจุด P โอ้ จุด P ครับนี่จุด P จุด Q 1 4 1แล้วก็ 4อันนี้จุด Q นะครับต่อไปจุด R ลบ1 1อยู่นี่ แล้วก็ลบ8ลบ1ประมาณนี้ ลากไป ลากไป นะครับนี่ประมาณนี้เนาะใกล้ใกล้เคียงนะครับผมนะ นะครับนี่ ได้ตัวนี้โอเคไหมอันนี้ก็เป็นจุด R อันนี้ก็เป็นจุด S นี่คือรูปสี่เหลี่ยม นะครับจุดยอดนี้จงหาความชันของส่วนของเส้นตรง ที่แต่ละเส้นแบ่งรูปนี้ออกเป็นสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันนี่ไง เส้นแรกเส้นนี้ SQ อีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ PR มีแค่2เส้นเท่านั้นแหละครับที่ทำให้แบ่งและรูป สี่เหลี่ยมมันเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันนะครับนั่นก็คือหาความชันของเส้นทแยงมุมนั่นเองนั่นแสดงว่าเราก็บอกเลยจากรูปครับ จากรูปนะครับกล่าวคือ นะครับ ก็คือการหา อะไรครับความชัน ของอะไรครับของเส้นทแยงมุมครับ ของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมีกี่เส้น มี 2 เส้น เส้นแรกคือเส้นอะไรครับ เอาอะไรดี QS ละกัน เขียนนะ QS QS ก็ไปโฟกัสที่ QS โอเคไหม ว่าจุดมันคืออะไร จุด QS คืออะไรครับ ตัวหลังลบกันครับ 4 ลบกับลบ1ครับ ส่วนด้วยตัวหน้าลบกันครับ ของ Q กับ S นะ ก็จะเป็น 1 ลบกับลบ8 ข้างบนได้ 5 ข้างล่างได้ 9 ครับ จบครับ เส้นแรก โอเคไหม ได้ตัวนี้ อีกเส้นหนึ่งคือความชันของอะไรครับ ของอะไร ของ PR ป่ะ ของ PR ครับ ก็คือเส้นสีเขียวนั่นเอง เส้นสีเขียวก็จะเป็นอะไรครับ เป็น 4 ลบลบ1ครับ ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยลบ6ครับ แล้วก็ลบด้วยลบ1ข้างบนได้ 5 ครับ ข้างล่างได้ลบ5หารกันก็จะเหลือลบ1นี่ไง ก็จะได้แล้วครับ ได้ตัวนี้ ก็ตอบเลยครับผม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ ดังนั้นครับ ความชันของส่วนของเส้นตรงเนาะเขียนจากโจทย์นะครับ ซึ่งแบ่งรูปสี่เหลี่ยมครับเนี่ยซึ่งแบ่งรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ P Q R S ครับ ออกเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหรียญ <laughs> สามเหลี่ยมสองรูป ที่มีพื้นที่เท่ากันครับผม เท่ากันคือมี2ความชันก็คือมี5ส่วน9และลบ1นั่นเอง ก็สรุปให้เขาฟังแค่นั้นเองเนาะนี่คือข้อ5ใหญ่ครับผมเนาะอ่านแล้วค่อนข้างงงนะ มีเส้นอื่นไหมที่ตัดแล้วมันแบ่งเป็นสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันเนี่ยนะนี่ไงนี่ทางนี้นะครับ ก็ไม่มีแล้วมีแค่2เส้นเท่านั้นครับเนาะโอเคครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ